พระไหม วนไหนวนไหนก่อนนะ วนไปเลย วนใดก็ได้ ทุกของ ปู่ศรีมหาวิโร สมธรรม ปู่บุญมา ญาณวโร
จริงๆแล้ว
หลวงปู่สมชาย
วัดเฮาความเป็น
ทิตตวิริโย
เพิ่นคือเปิดช่วงเดือน
สวยงามสวยงาม
บูชา
สมธรรม
แล้วมาฆบูชามาก่อน ตอนนั้น เจ้าของเพจเจ้าของเพจแจ้งข่าวไป เพื่อได้มาถ่าย คลิปวิดีโอ ลงไปลงในเพจเพิ่น แต่ว่าที่นี่ ผู้เพิ่นมาเนี่ยก็จะมาถ่ายต่อจากเพิ่นไป ตอนแรกผู้เจ้าของเพจแจ้งข่าวเพิ่นมาก่อน เพื่อเพิ่นก็เลยถ่ายไปลงของเพิ่นปุ๊บ มาที่นี่ผู้ พระเจ้ามาปุ๊บก็จะมาถ่ายลงต่อกันไปอีกเลยนะ มาพร้อมกันก็ได้เด้อมามาพร้อมมา
บริเวณ ใต้โบสถ์ เย็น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  ยางรอบ ยางอ้อมแล้วก็ได้ <laughs> ยางอ้อมแล้วก็ ยางอ้อมแล้วก็ออกแล้ว <laughs> ยางอ้อมแล้วก็ออกแล้ววะ <laughs> ยางอ้อมแล้วก็ออกกลับแล้ววะมี เอาถ่ายทำไม
เรื่องนี้เพิ่นก็จังว่าเห็น ก็คือเป็นหลวงพ่อเพิ่นประจำอยู่ที่
เย็นแล้วมัน ลมบอกอัน
คือถามไปจีอยู่บ่
พอเพิ่น
เออเออ
ผู้ละคนของเจ้า
เออคุณปัญญาคนจังงาม
บ่ได้มีคือเฮาเลย
คือแล้วเห็ดให้มันคือคือแล้ววะ
การที่ท่านธรรม
<laughs>
ชาติธรรมชาติ อาจารย์จีวรหรือจะของเพิ่น ผู้ก็เจ้าเฮ็ดแต่พระเจ้า
ใคร พญานาคแก้วแก้วนาคสมใจนึก
อยาก มาไป มา
เสียงได้อยู่บ่
พระเจ้าก็อยู่ที่โอกาส
หมดแล้วเพิ่นให้กราบนะ
หลวงพ่อ
เพิ่นให้กราบนะ เพิ่นให้กราบเพิ่นให้กราบผมว่า
พญานาคที่นี่ก็เลยว่า
เนี่ยประตู
ทำไมตั้งราคา
เย็นเย็น
ราคา ก็เลยว่าเป็นคือตามระดับราคาเลย
ยังบ่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จ
เพราะว่าเพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้ที่
เนี่ยทางนี้ก็ยัง
ระดับรากหญ้า
โอ้ย ยังบ่ยังบ่กว้างยังบ่กว้าง
ระดับรากหญ้า ในเฮ็ดนำ พระเจ้าก็อยากเฮ็ดคือจังเฮาเลย แต่ว่าถ้าพระเจ้าออกไปหาหลังออก
เป็น ถวายสังฆทานเนี่ย
จะมีการตั้งราคาสังฆทาน
เพิ่นสิถวายสังฆทาน
ค่าละหมด
เพิ่น
ตั้งราคาสังฆทาน
ถวายสังฆทาน เฮาออกนี่ก็ได้ แต่ว่านั่นบ่นั่นมันสิก็มันสิฮ้อนต้องไปออกบ่อนเก่าพุ่นละ ออกออกบ่อนเก่าเนี่ยยังกว้างอยู่นะยายยังบ่ทางนี้บ่ทันได้แล้วฮะ ยังบ่แล้วนะ ยังบ่แล้ว ยังบ่แล้ว โบสถ์บักใหญ่เนาะอยู่เทิงเนาะ โบสถ์ โบสถ์
เพิ่นเฮ็ดคักเนาะ
อืม เย็นเย็นเย็น เย็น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  โบสถ์ทางเทิงไหนนะทางเทิงนะว่าหินย้อยหินย้อยทางเทิงนะทั้งหัวน่ะหินย้อยหินย้อย หินย้อยเฮ็ดหินย้อย
เฮ็ดคืออันผาคือแพเนาะ
ปูน อืมปูน เฮ็ดคือปูนย้อยนะ
เรามาจักเทื่อแล้วนี่ หลายเทื่อแล้วบ่
เออก็มากับอยู่วัดโดนเติบแล้ว อยู่วัดได้มาเป็นครั้งที่สามบัดนี้นะ
หลายรอบ
เออ มามาส่วนหนึ่งพากันขึ้นมาเทิงมาโบสถ์
สมัยเจ้าพรธรรมะก็ได้ท่าน ได้เกิดท่านจากจากที่สอง
ข้างนี้ก็ได้ยังไม่ได้ไป โอ๊ย ข้างนี้ก็ได้ อืม บนข้างนี้ก็ได้ อืม พระหลวงพ่อ พระหลวงพ่อ พระหลวงพ่อพระหลวงพ่อย่างปลาละ ย่างปลายาย เออเดี๋ยวพอดีไปยืนถ่ายรูปกันก็ได้นะป้ายวัดอะ งามพอดีนะ โอ้ยทางเทิงกันเด้อนะมั้ง <laughs> คือขนาดเลยอะ ผู้ทวดวะนะ มาแล้วถึงแล้ว อ่ะยืนคนละข้างเลยนะ ยืนคนละข้าง ป้ายวัดวิมลนิวาส อ่ะยืนไปยืนคนละข้างนะ อืมคนละเห็นธรรมจักร <laughs> อ้าว เดี๋ยว ไต่จักหน่อยนะเออจะเห็นธรรมจักรอ่ะหนึ่งสองสาม โอเค ออกนี่ก็ได้แต่ว่ามันสิฮ้อนไปออกบนเก่าพุ่นละ
เฮ็ดคักเนาะ
สำหรับบางคนอันอันอยากอันนั่นดอกคนอยากอัน คน
เฮ็ดคักสร้างคัก
อืม คนอันอยากย่างทางนอกอะนะ เลยใส่ร่ม
มันเป็นภูหรือมันเป็นจั่งใด
เป็นปูนนี่แหละ
ก้อง
เอาปูนนี่บ่เฮ็ด
ก้องโบสถ์ทั้งเทิงนี่เป็นโบสถ์
มันถึง
โบสถ์
เป็นโบสถ์แล้วเถอะ
ยัง ยังบ่แล้วก็เลยเฮ็ดทางลุ่มมันนะ
เป็นเหล็กเป็นตะข่ายกับปูนมันสิติดจิตใจแต่ง
อันเด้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 
ศิลปะ
นี่ในโบสถ์
เละข้างใน
อันนี้
สร้างสร้างคักเนาะ
ฮักษา
คนเนาะเป็น
โชค
คนเนาะบ่
คนปูน
สลากเสี่ยงโชค ศพซื้อลงศพ
อืม
อืม
นี่เนี่ย
ลงศพแล้วนะยายเบิ่งบ่คักบ่แม่น <laughs> ลงศพนะฮะเบิ่งบ่คักบริจาคลงศพอะนะ บริจาคลงศพ สาธุสาธุ อ้าวไปเลยไปเลย เอายืนอีกคนบ่มีละ ยืนอีกยืนอีก ยืนอีกมา ยืนอีกยืนอีกคนบ่มีละ อ่ะ ตรงกันซะก่อน หนึ่งสอง เอา โอ้ยเอา เรียบร้อยพอแล้วครับ